EP 2ครับไปที่ทางด้านครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับซานตาคลาร่าครับทีมอันดับ 4 ของตารางครับเปิดบ้านครับพบทางด้านฟาเรนเซ่ครับทีมอันดับ 16 ของตารางครับคิกออฟในเวลา 4 ทุ่มครึ่งบ้านเราครับเกมล่าสุดครับของทางด้านซานตาคลาร่านะครับพวกเขาบุกไปชนะทางด้านฟามาริเคานะครับ2-1ครับในส่วนของทางด้านฟาเรนเซ่นะครับเสมอกับทางด้านวิตอเรียกิมมาไลครับในบ้านครับไปที่2-2ครับซานตาคลาร่าครับเกมวันนี้ครับน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับหลังจากที่ทำผลงานได้ดีครับเอาชนะทางด้านฟามาริเคาได้นะครับสามประสานแนวรุกก็จะวางทางด้านเซวินโยนะครับเวเนซุสลูเปสครับกาเบรียลซินวานะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับในฝั่งของทางด้านฟาเรนเซ่ทีมเยือนครับวันนี้ก็จะมาในรูปแบบนะครับ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับก็แนวรุก 3 ตัวจะเป็นทางด้านมาริโอโปเวนด้านะครับมาโกมาชิอันนะครับรวมถึงทางด้านเอลเวสบันเด้นะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับสถิติการเจอกันครับณสนามแห่งนี้ครับต้องย้อนในปี 2022 ครับก็ซานตาคลาร่าครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านฟาเรนเซ่ไปที่4-0ครับซานตาคลาร่านะครับเจ้าบ้านช่วงนี้นะครับเป็นบอลได้ใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีครับรั้งอันดับที่ 4 นะครับเกมวันนี้นะครับเจอทางด้านฟาเรนเซ่นะครับแม้ว่านะครับช่วงหลังๆครับฟาเรนเซ่ทีมเยือนนี่จะดูทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับแต่เชื่อว่าเกมวันนี้ไปบุกเจอทางด้านซานตาคลาร่านี่ผมว่ายังไงก็เอาไม่อยู่แน่นอนครับจัดได้ที่ทางด้านซานตาคลาร่าเจ้าบ้านครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้กำลังใจด้วยครับรวมถึงท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้อีกครั้งนึงครับบ้านเขียวครับ CH09 นะครับมี at sign นำหน้านะครับจากกันวันนี้นะครับโชคดีมีชัยครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับผม